สัมภาษณ์อาจารย์หนึ่งเทคหนึ่งครับ
อ๋อนักเรียนที่เรียนกับครูหนึ่งนะคะเฝ้ามองเขาเหมือนกันเขาพูดคุยอะไรกันเดินเข้าแวะไปหาครูหนึ่งก็ปรากฏว่าเขาคุยกันในเรื่องของการเรียนเนี่ยแหละค่ะ
ขอใหม่อีกทีนะครับตกใจ <laughs> ตกใจเลย โรงเรียนของเรานะครับในภาคเรียนที่แล้วก็ได้นำเอากระบวนการ OECD 6 ขั้นตอนมาใช้นะครับหลังจากเราจบกระบวนการ OECD 6 ขั้นตอนแล้วนะครับเราได้เข้าไปร่วมนะครับในเวทีแลกเปลี่ยนของโครงการครูเพื่อศิษย์นะครับในการเข้าร่วมในครั้งนี้นะครับเราได้รับคำแนะนำนะครับมาปรับปรุงการเรียนการสอนในเทอมนี้นะครับ ในขั้นที่1นะครับจะเริ่มจากการประเมินทักษะการคิดของผู้เรียนเราก็จะใช้แบบประเมินทักษะการคิดเรียกว่า EPOC นะครับนักเรียนครับนักเรียนสามารถนำภาพทั้ง5ภาพนี้นะครับมาสร้างสรรค์นะครับเป็นสิ่งใดก็ได้ที่หนูสนใจนะครับโดยในตัว EPOC นี้นะครับก็จะประเมินทักษะการคิด2แบบนะครับแบบที่1คือแบบคิดคล่องนะครับแบบที่2ก็จะเป็นในเรื่องของการคิดรวบยอดนะครับสำหรับวัตถุประสงค์ของ EPOC นะครับข้อที่1นะครับก็เพื่อดูผู้เรียนที่มีความถนัดแตกต่างกันครับให้มาอยู่ด้วยกันครับเพื่อให้เกิดสภาวะของเพื่อนช่วยเพื่อนครับสำหรับวัตถุประสงค์ในข้อที่2นะครับเพื่อให้เรารู้ว่าเราควรที่จะเข้าไปช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มไหนในขั้นตอนไหนเป็นพิเศษครับ ก็ได้นำนักเรียนลงพื้นที่สำรวจชุมชนจริงนะครับก่อนที่เราจะสำรวจชุมชนนะครับเรามีการถามนักเรียนว่ามีสิ่งใดบ้างนะครับที่นักเรียนรู้สึกภูมิใจในชุมชนนะครับมีสิ่งใดบ้างนะครับที่นักเรียนนะครับอยากพัฒนาหรืออยากทำให้มันดีขึ้นนะครับจากโรงเรียนไปยังชายทะเลครับเขาก็จะเจอสถานที่สำคัญต่างๆทั้งบริเวณวัดแหล่งตลาดเก่าของชุมชนนะครับบริเวณชายทะเลชายหาดบางเสร่นะครับรวมถึงบริเวณแหล่งโกงกางของชุมชนบ้านบางเสร่ของเรานะครับหลังจากที่พานักเรียนไปลงพื้นที่สำรวจชุมชนนะครับนักเรียนก็พบเจอปัญหานะครับ
ปัญหาที่กลุ่มเราเห็นนะคะก็อย่างเช่นเรือปล่อยน้ำมันทำให้เกิดน้ำเสียค่ะแล้วก็มีถังขยะที่ตั้งตามจุดอย่างเงี้ยค่ะมีแบบน้ำที่ไหลออกมามีส่งกลิ่นเหม็นค่ะ
ปัญหาที่หนูสนใจน่าจะเป็นปัญหากลิ่นพวกกลิ่นน้ำเน่าเสียหรือว่าน้ำเน่าเสียที่เขาปล่อยลงทะเลอย่างเงี้ยครับ
ก็นำมาสู่นะครับการที่นักเรียนจะทำสิ่งประดิษฐ์3ชิ้นนะครับเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวนะครับและหลังจากที่เราได้ทำการสำรวจเสร็จแล้วนะครับเด็กๆก็จะได้นำสิ่งที่เห็นทุกสิ่งนะครับมาเขียนลงเป็นคำในกระดาษรวมๆกันนะครับจากนั้นนะครับเขาก็จะมีการแบ่งกลุ่มคำนะครับเป็นกลุ่มคำต่างๆเป็นหมวดต่างๆนะครับโดยทุกครั้งนะครับที่เขาตั้งหมวดใหม่ขึ้นมาครับก็จะมีคำถามว่าทำไมเขาถึงตั้งหมวดคำกลุ่มนั้นขึ้นมานะครับเขาตั้งจากสาเหตุอะไรโดยแต่ละกลุ่มนะครับก็จะมีการตั้งกลุ่มคำแตกต่างกันไปนะครับหลังจากที่ได้กลุ่มคำมาแล้วนะครับก็จะให้นักเรียนนะครับมีการเลือกนะครับคำที่เขาชอบของกลุ่มคำต่างๆโดยคำในแต่ละหมวดไม่จำเป็นที่จะต้องเชื่อมโยงกันก็ได้ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องกันเลยก็ได้ครับแล้วก็มีการเชื่อมโยงคำของกลุ่มคำต่างๆเข้าด้วยกันโดยเทคนิคนี้นะครับเรียกว่าเทคนิค Cross Connection นะครับก็จะเป็นเทคนิคที่ นำสิ่งที่ดูเหมือนว่าจะเข้ากันไม่ได้ให้มาเชื่อมโยงกันนะครับ เมื่อเสร็จจากขั้นตอนนี้แล้วนะครับ ก็จะมีการคิดนะครับว่าคำกลุ่มนี้ที่เรานำมาเชื่อมกันนะครับนำมาสร้างสรรค์ให้เกิดเป็นสิ่งใดนะครับ ครูก็มีวิธีการที่จะทำให้นักเรียนสามารถสร้างสรรค์ผลงานของเราให้สำเร็จไปได้ โดยครูมีแผนผังนี้ครับครูเรียกว่า FIRA Mapping โดยใน FIRA Map ของเรานะครับก็จะประกอบด้วยตัวอักษร 4 ตัวนะครับ ตัว F นะครับก็คือข้อเท็จจริงนะครับหรือว่าประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ตัวต่อมาก็คือตัว I นะครับ Innovation หรือว่าไอเดียครับเรามีไอเดียอย่างไรนะครับที่จะนำมาแก้ปัญหาดังกล่าวที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับตัวต่อไปก็คือตัว L นะครับในการทำงานชิ้นนี้นะครับเราจะต้องมีชุดความรู้หรือมีทักษะอันใดบ้างที่จะทำให้งานชิ้นนี้สำเร็จ ตัวสุดท้ายนะครับก็คือตัว A นะครับก็คือ Action Plan นะครับเราจะมีการวางแผนอย่างไร เพื่อไปสู่เป้าหมายสำเร็จของงานชิ้นนี้นะครับหลังจากทำ FIRA Map นะครับก็พบว่านะครับเด็กๆก็มีเรื่องที่อยากจะทำอยู่ 3 เรื่องนะครับเรื่องที่ 1 คือเรื่องถังขยะปลอดเชื้อนะครับเรื่องที่ 2 ก็จะเป็นในเรื่องของเครื่องบำบัดน้ำเสียนะครับก็ในเรื่องที่3นะครับก็จะเป็นเรื่องเครื่องผลิต EM Bond นะครับ เราได้นำส่วนของ Learning Issue ครับซึ่งเป็นขาหนึ่งของ FIRA Map มาใช้ในการออกแบบการเรียนรู้ร่วมกับผู้เรียนนะครับเดี๋ยวครูจะลองมาฟังเรามีประเด็นอะไรที่เราต้องเรียนรู้บ้าง
ไฟฟ้าครับ แรงดันน้ำครับ การทำ EM ball
หนูเกี่ยวกับมอเตอร์ค่ะ
การเน่าเสียของขยะ
โดยนะครับ Learning Issue ที่เราได้นำมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของการต่อวงจรไฟฟ้าการบำบัดน้ำเสียนะครับการผลิต EM Bond แล้วก็จะเป็นในเรื่องของการจมการลอยของวัตถุจะเป็นการเรื่องของแรงต้านทานแรงเสียดทานนะครับเป็นประเด็นการเรียนรู้นะครับที่นักเรียนสงสัยนะครับแล้วก็นักเรียนก็ยังบอกว่าเขาจะทำผลงานเขาสำเร็จได้นะครับก็จะต้องมีทักษะในเรื่องของการบักกีนะครับการใช้เครื่องมือต่างๆเป็นทักษะทางด้านเครื่องมือช่างนะครับ สำหรับในขั้นตอนที่ 4 จะเป็นขั้นตอนของการจัดการเรียนรู้นะครับโดยเราจะมีกรอบที่เรียกว่า High Functioning Classroom นะครับใน High Functioning Classroom นะครับจะมี 12 ตัวบ่งชี้นะครับเกี่ยวกับการสร้างบรรยากาศหรือวิธีการจัดการเรียนการสอนนะครับโดยเราจะยึดเป็นตัวเช็คว่าเราได้ทำตามแต่ละตัวบ่งชี้ของ High Functioning Classroom หรือไม่นะครับสำหรับประเด็นการเรียนรู้อุบัติใหม่นะครับหรือ Emergent Design นะครับก็พบว่ามีนักเรียนกลุ่มที่ทำเครื่องบำบัดน้ำเสียนะครับในขณะที่เขากำลังจะจุ่มใบพัดลงไปในน้ำนะครับจากใบพัดที่หมุนอยู่ดีๆนะครับก็ใบพัดก็เกิดไม่หมุนขึ้นครับก็นำไปสู่การแก้ปัญหาครับโดยเขาก็ได้นำธูปนะครับมาเจาะใบพัดจากที่เคยไม่หมุนนะครับก็มีการหมุนนะครับเกิดขึ้นนะครับนำมาสู่ประเด็นที่นำมาสอนกับเพื่อนๆในห้องนะครับก็คือประเด็นของการลดแรงต้านของใบพัดเมื่อนักเรียนนำใบพัดใส่ลงไปในน้ำนะครับ เป็นขั้นตอนที่ผู้เรียนนะครับจะได้ประเมินตนเองนะครับ โดยจะมีเครื่องมือนะครับที่เรียกว่า spidergram นะครับ สิ่งที่ครูแจกให้หนูเนี่ยเรียกว่า spidergram นะครับหนูก็จะเห็นมุมต่างๆ จะมีมุมของการสงสัยและการตั้งคำถาม มุมของการมีจินตนาการไหมหนูมีความยืนหยัดมุ่งมั่นในการทำงานอยู่ในระดับไหน เรื่องวินัยในการทำงานของตนเองจนแล้วเสร็จ การทำงานร่วมกันกับเพื่อน การรับฟังข้อเสนอแนะ การแบ่งปันการแชร์เครื่องมือ โดยนักเรียนจะได้เช็คตนเองนะครับว่าในแต่ละด้านนักเรียนอยู่ในระดับที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะนำข้อมูลนะครับที่นักเรียนเช็คตัวเองไปปรับปรุงพัฒนาตนเองนะครับ ในระหว่างที่นักเรียนทำนะครับ ก็จะมีการ reflect กันกับเพื่อนนะครับ ว่าตนเองน่ะอยู่ในระดับนี้ใช่ไหมเพื่อนก็จะมีคำแนะนำหรือว่าจะมีการบอกกันนะครับ ระหว่างเพื่อนว่าถ้าเกิดอยากได้ระดับนี้เพิ่ม เราก็ทำแบบนี้สิระดับนี้ด้านนี้จะได้เพิ่มขึ้น เป็นการเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับในการพัฒนาตนเองนะครับ ให้มีความสามารถในด้านนั้นๆเพิ่มขึ้นครับ สำหรับในขั้นตอนที่ 6 นะครับ ก็จะเป็นขั้นของเน้นซ้ำย้ำทวนชวนคิดต่อยอดนะครับ ในขั้นนี้นะครับเราก็จะมีชุดคำถามที่เรียกว่า scamper นะครับ โดยเราก็จะถามนักเรียนเรียงไปทีละตัวนะครับ ครูอยากให้ใช้เทคนิคหนึ่งนะครับ เรียกว่า scamper โดยครูจะเน้นในเรื่องของการ combine นะครับ โดยจะให้นักเรียนนะครับเลือกสิ่งต่างๆนะครับ ไป combine กับผลงานเดิมของเราเดี๋ยวเราลองคุยกันเลยนะครับ ว่าเราจะเลือกอะไร
เป็นถ้วยในการปั้นเป็นก้อนเยี่ยมบอลของเรา
ผมจะเอาห่วงยางไปเป็นการลอยตัวของมอเตอร์ครับเมื่อจมน้ำ
ก็คือตอนที่เรียนม.1 ม.2 นี้ไม่มีการทำโครงงานค่ะเพราะพอม.3 มาก็เหมือนมีการปรับเปลี่ยนก็เลยมีการทำโครงงานขึ้นค่ะ
เรียนดีกว่ามากเลยครับเพราะว่าทำให้เราคิดสร้างสรรค์ครับเป็นเด็กยุคใหม่ครับ
ชอบขั้นตอนไหนมากที่สุดเหรอครับก็น่าจะเป็นขั้นตอนเดินสำรวจกับลงมือทำ
ชอบตอนที่ออกไปสำรวจมากกว่าค่ะ เพราะว่าได้ไปเจอปัญหาในชุมชนของเรา แล้วก็ได้แก้ปัญหาในชุมชนด้วย
ชอบตอนมาทำโมเดลค่ะมันได้สัมผัสจับแบบทำแล้วมันมีความสุขอะค่ะ
ตั้งแต่ที่เรียนมาก็ยังไม่เคยลงมือทำอะไรขนาดนี้แล้วก็
มันทำให้เรารู้จักการทำพวกไฟฟ้ามากขึ้น
ข้อดีของ OECD คือเป็นกระบวนการเรียนการสอนที่มอบการเรียนรู้ทั้งหมดให้นักเรียนได้เป็นเจ้าของการเรียนรู้ด้วยตนเองครับ เขาจะมีอำนาจในการตัดสินใจในการเลือกทำทุกๆอย่างของตนเอง ที่เขาคิดว่ามันเหมาะสมกับตัวเขา และ เด็กที่คนสามารถทำได้ครับ